บันนี้วันที่25กรากฎาคมพศ2568เป็นครั้งที่86ที่ข้าพเจ้านายคณินหอมอินขอสวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระประิษฐและมนต์ต่างๆสวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาหน้าบูชาและอาจรารย์บูชาเด็กรูปาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรละลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างตออ่อเนื่องด้วยเชิญบทกล่าวพรัตนาไตพระทังสัม,มท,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 ทั้งปโตปะควาพุทธังปะคามตังสิวาเทมิ สวาสดีค่ะโตพระขวตาธโมธมังนามาสามิจุปฏิปันโนพระขวโตสาวะสังโคสังฆังนามามิบทบูชาพระเพลีพินาฐอาหังสัมมาสัมพุทโธสิจลังปณิพุโตคุณิหิธรรมโนธานิปรมิหิจัติสติยาวะชีวังอาหารพูทังธมังสังฆังพลังกระโตปูเชมิรัตนเตยังธมังเจรามิโสตินาบทสวดชนุ่มเชิดา ตมันตาจักรวาลตุอัตคัตทันตุเทวตาสัตตมังมุนายดาสศะสนันตุสังขโมคทังสักเคกาเมจารุเปิริสิขะราติเตจันเตลเควิมาเนทิเประเตจคาเมตรุวะณะคานี้เคหะอตุมิเคติภูมาจันตุเทวาชัตนวิสมยักษะคานทันสภนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาธุมเมสนันตุธัมมธัพนนาคาโรวยยามทันตาธัมมธัพนนาคาโรวยยามทันตาธัมมธัพนนาคาโรวยยามทันตา บทสวดปุพะภาคะนามการนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนโมตัสสะปะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทสวดไตสรณะคขวัลละปะทะพุทธังสรานังคขฐามิธรรมังสรานังคขฐามิสังฆังสรานังคขฐามิทุติยัมปีพุทธังสรานังคขฐามิทุติยัมปีธรรมังสรานังคขฐามิทุติยัมปีสังฆังสรานังคขฐามิทุติยัมปีตัดติยัมปีพุทธังสรานังคขฐามิตัติยัมปีธรรมังสรานังคามิ บทสวดสัจจะคิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวัติโสุติมีขนตุสัพทานัตถิเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวัติโสุติมีขนตุสัพทานัตถิเมสรนังอัญญสังโฆเมสรนังวลังเอเตนะสัจจวัติโสุติมีขนตุสัพทาบทสวดจิรัตนะพนามคาถา พุทธังนะเมรัตนาภูตตะสรนีรัติตตังตมังนะเมรัตนาภูตตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนาภูตตะสุจีรัติฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตตะยวะหังสัมมาสโมสัตติตะปฐุวิเศษภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวัสสะวัตตังอัตตุมิตยัมหิปิเตเทวะยะธาติทันเทเอกังวินาตติตะเลสัมะสัมพเวนะโลเกกะทาติจัจเจเลจปาตุภูตังคัมภีระยานวิเศษังอติทุทัสตังวินโยหิ ปฏิตะชเนหิวิชัญญูปังโลกัมหิเกหิจีกตัญจุปะระพนียังเกสจิสุทุวิธิตังคุณกายตายะนามีหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปะสะตังมนาสสิกุธปะปสาสถา,านังปุญญติการะมะสมุตตะพระปุณณภูมังทุกขาปมุตจะนามุขะสรารนาังขาตานังปูชาและเหสุปรมังอภิปูเฉเนยยังนิพพานะสจิกริยายุปานิสัยยถังสัมมากิเลสะมราโสทานสิทธิยาจะสญญาธุหิญญ พัทธาปุสาเลหูปะเสวานิยังปานิจจปิสระนังธรรมะนิยมีวะตัตสมาหิตังสิระนังสระนังขตธรมหะรัตินที่วังคณะนสุนวันสมานาภูเชมะจจะปิสัสตังสุปัสนจิตตาตถานุป,ปาลิจริยาสทาราจะาปุญญะตถาสุก,กัดเจนะสุขีพระเวมุเตชิณะตัสตสะจัสมาปีสุปฏีโมตุโยเจทะ ธรรมวินายิยมหิปมาณภูโตโรกุจราพิศมยโยยิยโตสโพจชังสัทโศปะนิสยายะชยายะอยมปิโมนตุวัตุตาเยปริจโตสุปัสสะการโรนามการะสิทธิคาถาโยจัุมาโมหมาราปกัจโตส,สามังพุพุทโตสุกโตวิมุตโตมารสะปาสาวิธิโมจะย,ยันโต อาเบสิเขมังธนตังวิเนยังพุทธังวรันตังเจริญนามิโลกัสสานาพันจวินายกัรจ่าตันเตชถาเตชิติ่มตุสปันตรายาจ่าวินาจเมนตธรรมโทัชโยวิยะตสะศัตถุทัศเสสิโลกัสสวาวิสุทธิมะคังนิจานิโกธรรมทัสสะทารีสาวาวะโหสติกโรสุจิโนธรรมังวรันตังเจริญนามิโมหะปะทารังปัสสะทาหังตันเตชถาเตชิติ่มตุสปันตรายาจ่าวินาจเมนตุ สัตตมัสเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุจเรสะเจตาสันโตสยังสตินิโยชโกจะสวาขาตธรรมังวิจิตังตโลติสังคังวรันตังสิกษานามานิภุตานุพุทธังสมะศีระทิถิงสันเตชะถาเตชะติยังคงตุพันตรายาจาวินาสเมตุบวสวดนโมกาลัตกะอาหานโมอรันโตสมะธมพุสสะมหิสิโนนโมอุตมะธัรมะสะวาขาตเสวะเจนิทะ ธโมหาสังฆาสาปิพิสุทธะสีระพิติโนธโมโอมา,มาตายารัตสะลัพนัติยัสสะทัสสังธโมโอมากติจัสสะตัสสะวสุตยาสาัสสปิธโม,ามาการัปพาเวนะวิทัจตุปัสวาวะโม,ามาการานุภาเวนะสุวัติวัตุสัพพทาธโม,ามาการัสสะเจชนะวิทิมหิโหมิเตชะวา